การผจญภัยของทอม ซอว์เยอร์ เขียนโดย Mark Twain อี พี ที่เจ็ด ประมาณเที่ยงวันรุ่งขึ้น เด็กทั้งสองก็ไปถึงต้นไม้ยืนตายต้นนั้นอีกครั้งเพื่อเอาเครื่องมือ นี่ทอม นายรู้หรือเปล่าว่าวันนี้วันอะไร ฮักเอ่ยถามขึ้นอย่างปุบปับ ทอมคิด ครั้นแล้วจึงตอบด้วยแววตาตกอกตกใจว่า ตายละ ฉันไม่ได้นึกถึงเลยล่ะฮัก เออ ฉันก็ไม่ได้คิดเหมือนกัน เพิ่งนึกได้เมื่อกี้นี่เองว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ ช่างเถอะฮัก คนเราก็ต้องลืมกันมั่งล่ะ แต่ถ้าลงมือทำงานแบบนี้ในวันศุกร์คงไม่ดีแน่ อาจจะซวยอะไรอย่างหนึ่งก็สักอย่าง นั่นน่ะสิ วันดีน่ะมีหลายวันอยู่หรอก แต่ไม่ใช่วันศุกร์แน่นอน หลังจากปรึกษาหารือกันแล้ว พวกเขาจึงพร้อมใจกันล้มเลิกการขุดดินหาขุมทรัพย์ชั่วคราว เล่นโรบินฮูดกันตลอดทั้งบ่ายของวันนั้น จนมาถึงวันเสาร์หลังเที่ยง เด็กชายทั้งสองก็หวนกลับไปที่ต้นไม้ใหม่ เอาเสียมกับชะแลงแบกขึ้นบ่า เดินบ่ายหน้าไปยังจุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้ พอถึงบ้านร้างหลังนั้นเข้าจริง ความเงียบสงัดทั่วบริเวณก็ทำให้นึกกลัว ไม่กล้าย่างกลายเข้าไปอยู่นาน ครั้นแล้วจึงค่อยๆคลานเข้าไป ห้องหับต่างๆมีฝุ่นจับเคลอะ เตาผิงแบบโบราณ หน้าต่างพังๆหักๆ บันไดก็ผุกร่อน ทั้งสองพูดคุยกันด้วยเสียงกระซิบกระซาบ เงี่ยหูฟังเสียงที่อาจจะเกิดขึ้นดังกุกกัก และพร้อมที่จะเผ่นหนีได้ทันที ครู่หนึ่ง พอชักคุ้นกับสถานที่ ทั้งคู่ก็กล้าออกเดินสำรวจ และตกลงใจกันว่าจะขึ้นไปดูข้างบนบ้าง หลังจากจัดแจงเหวี่ยงเครื่องไม้เครื่องมือไว้ที่มุมหนึ่งแล้ว ก็ขึ้นบันไดไป แล้วก็พบสภาพเก่าพังเช่นเดียวกับข้างล่าง กำลังจะลงมาข้างล่างเอาเครื่องมือ พอดีทอมกระซิบขึ้นเสียก่อนว่า อะไร ฮักถามหน้าซีดเผือดเป็นแผ่นกระดาษ ฟังสิ ได้ยินไหม จริงด้วย เผ่นกันเถอะ อยู่เฉยๆก่อน อย่าเพิ่งขยับ มันเข้ามาที่ประตูแล้ว ทั้งคู่เหยียดกายพังภาพลงกับพื้น แนบตาลงที่รูไม้กระดานรอคอย แนบตาลงที่รูไม้กระดานรอคอย มีชายสองคนเดินเข้ามาที่ประตูบ้านร้าง ทั้งคู่จ้องมองคนทั้งสอง คนหนึ่งคือเจ้าชาวสเปนหูหนวกและเป็นใบ้ ที่เห็นอยู่ในเมืองสองสามครั้งเมื่อไม่นานมานี้ ส่วนอีกคนไม่เคยเห็นมาก่อน เจ้าอีกคนที่ไม่เคยเห็นนั้นพูดจาด้วยเสียงต่ำๆสวมเสื้อผ้าปุปะกระรุ่งกระริ่ง ใบหน้าน่าเกลียดน่ากลัว ส่วนเจ้าชาวสเปน ห่อร่างด้วยเสื้อโอเวอร์โค้ทตัวใหญ่รุ่มร่าม เคราขาว ผมยาวสีขาว เลื้อยพลุงพลังออกมานอกหมวกใบใหญ่ และใส่แว่นตาดำ ทั้งคู่นั่งลงบนพื้น เจ้าคนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนพูดขึ้นว่า ไม่เอาดีกว่า ฉันมาคิดดูแล้วมันเสี่ยงอันตรายเกินไป อันตราย เจ้าชาวสเปนหูหนวกและเป็นใบ้ ย้ำกระแทกเสียง เด็กทั้งสองที่แอบดูอยู่ข้างบน ตกใจอ้าปากค้าง ตัวสั่น นั่นมันเสียงของไอ้โจหนังแดงนี่นะ อย่าตาขาวไปหน่อยเลยนะ ไอ้โจหนังแดงว่า ไอ้การที่มาที่นี่ก็วังแสกๆนะ ไม่เสี่ยงอันตรายหรอกหรือ ใครเห็นเล่าเข้า อาจจะสงสัยเอาได้ รู้แล้วล่ะ เจ้าคนแปลกหน้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนตอบ แต่ก็ไม่มีที่อื่นไหนเหมาะกว่าที่นี่อีกแล้ว ฉันอยากจะไปเสียจากที่นี่ อยากไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แต่จะไปได้ยังไง เด็กระยำที่ไหนก็ไม่รู้ มาเล่นกันอยู่ตรงนู้น เด็กทั้งคู่ตัวสั่นเทา ชายทั้งสองเอาอาหารออกมาแบ่งกันกิน ฟังนี่สิ ครู่หนึ่งต่อมาไอ้โจหนังแดงก็พูดขึ้น แกกลับไปบ้านเหนือแม่น้ำของแกก่อน คอยอยู่ที่นั่น จนกว่าจะได้ข่าวจากฉัน ฉันจะเสี่ยงเข้าไปดูลาดเลาในเมืองอีกสักครั้งหนึ่งก่อน ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติ เราจะลงมือทำงานที่แกว่าเสี่ยงอันตรายมากเกินไปนั่นกันเลย ต่อจากนั้น เราก็จะหนีไปเท็กซัสเสีย ดูเหมือนเป็นที่ตกลงกันตามนั้น ไม่นานชายทั้งสองก็เริ่มอ้าปากหาว ไอ้โจหนังแดงว่า ฉันเกือบจะลืมตาไม่ขึ้นอยู่แล้วล่ะ ถ้าแกอยู่ยามนะ มันล้มตัวลงนอนกับพื้น ครู่เดียวก็หลับสนิทไป ไม่ช้าเจ้าคนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็เริ่มสับประงกบ้าง แล้วก็หลับตามไปอีกคน เด็กชายทั้งสองถอนใจด้วยความโล่งอก ทอมกระซิบว่า โอกาสของเรามาแล้ว ไปกันเถอะ ทอมค่อยๆลุกขึ้นยืนช้าๆแต่ทว่าก้าวแรกนั่นเอง ไม้กระดานก็ส่งเสียงลั่นเอียดอย่างหน้าอกสั่นขวัญหาย ทอมทรุดตัวลงนั่งอีกทันที กลั้นลมหายใจด้วยความตกใจกลัว เขาไม่กล้าลองอีกเลย ขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะลับดวงนั่นเอง ไอ้เจ้าหนังแดงจึงได้ลุกขึ้นนั่ง จ้องมองไปรอบๆและใช้เท้าเขี่ยสหายของมัน แกนี่ทำเป็นยามที่ดีจริงๆนะ ฮะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ถึงยังไงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ เอาล่ะ เกือบได้เวลาไปกันแล้ว ไอ้โจหนังแดงบอก แล้วไอ้เงินที่เหลือล่ะ เราจะทำยังไงกับมัน ไม่รู้สิ ชายแปลกหน้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนว่า ทิ้งไว้ที่นี่อย่างเคยก็แล้วกัน เรายังไม่ล่องใต้ จะเอาติดตัวไปด้วยก็ลำบากเปล่าๆเหรียญเงินต้องหกร้อยห้าสิบดอลลาร์ เบาอยู่เสียที่ไหนล่ะ นั่นสิ แต่กว่าเราจะมีโอกาสเหมาะทำงานชิ้นนี้ อาจต้องใช้เวลานาน ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ที่ซ่อนของเราก็ใช่ว่าจะปลอดภัย งั้นเราฝังเสียให้รัดกุมดีกว่า ก็ดี เพื่อนของไอ้เจ้าหนังแดงเห็นด้วย แล้วก็เดินข้ามห้องไปยกหินแบนก้อนหนึ่งขึ้นจากเตาผิง หยิบถุงใบหนึ่งออกมาจากที่ซ่อน นับเงินเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวราวยี่สิบหรือสามสิบดอลลาร์ และเผื่อไอ้โจหนังแดงด้วยจำนวนเท่ากัน หลังจากนั้นก็ส่งถุงเงินให้ไอ้โจหนังแดงซึ่งกำลังคุกเข่าใช้มีดขุดโพรงอยู่ที่มุมห้อง เด็กทั้งสองลืมความกลัวและความเมื่อยเหน็บของตัวเองโดยสิ้นเชิง เบิกตาโต จ้องมองดูเหตุการณ์ข้างล่างทุกๆการเคลื่อนไหว โชคช่วยแท้ๆเป็นวิธีค้นหาขุมทรัพย์ที่เหมาะเหม็งอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องเที่ยวเวียงแหขุดอีกต่อไปแล้ว เสียงปลายมีดของเจ้าลูกครึ่งกระทบอะไรบางอย่าง อะไรวะ มันอุทาน อะไรเหรอ เพื่อนของมันร้องถาม น่ากลัวจะเป็นหีบ มานี่นะมาช่วยกันยกหน่อย จะได้รู้ว่าอะไร ช่างเถอะ เจาะเอาก็แล้วกัน หลังจากนั้นก็ล้วงมือลงไปแล้วควักขึ้นมา เงินนี่ ชายทั้งคู่ จ้องมองดูเหรียญเงินเต็มกำมือที่หลุออกมาจากหีบใบนั้น ซึ่งเป็นเหรียญทองทั้งสิ้น เด็กที่ซ่อนตัวอยู่ข้างบนตื่นเต้นไม่แพ้คนข้างล่าง ดีใจไม่แพ้กัน
มีชะแลงเก่าๆอยู่ที่มุมโน้นอันหนึ่ง
ชายแปลกหน้าบอก
ฉันเห็นเมื่อกี้นี้เอง
เขาวิ่งไปเอาชะแลงกับเสียมของเด็กชายมา ไอ้โจหนังแดงหยิบชะแลงขึ้นมาพิจารณา สั่นศีรษะพึมพำอะไรบางอย่าง แล้วก็ลงมือขุด ไม่ช้าก็ได้หีบใบนั้นขึ้นมา
เพื่อนเอ๋ยหลายพันหลายหมื่นดอลลาร์เชียวละ
ไอ้โจหนังแดงบอก
ฉันเคยได้ยินมาว่า พวกคณะมือเลวมาป้วนเปี้ยนที่นี่ในฤดูร้อนหนึ่ง อาจจะเป็นเงินของไอ้พวกนั้นก็ได้ เอาล่ะ ทีนี้แกก็ไม่จำเป็นต้องทำงานชิ้นนั้นแล้วสินะ
เจ้าลูกครึ่งขมวดคิ้ว ดวงตาฉายประกายชั่วร้าย
แกไม่เข้าใจ ฉันไม่ได้มีจุดหมายอยู่ที่การปล้นอย่างเดียวหรอก มันเป็นการแก้แค้น และฉันต้องการความช่วยเหลือจากแก ตามใจ ว่าแต่เราจะทำอะไรกับเงินพวกนี้ดีล่ะ ฝังอีกงั้นหรือ อย่าดีกว่า
เสียงไอ้โจหนังแดงว่า ทำเอาเด็กทั้งสองที่แอบดีใจหุบยิ้มไปตามๆกัน
เออ ฉันเกือบลืมไปแล้วสิ ไอ้ชะแลงอันนี้มันมีรอยดินใหม่ๆทำไมชะแลงกับเสียมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ใครเป็นคนเอามา แกได้ยินเสียงอะไร หรือเห็นใครบ้างหรือเปล่า แล้วเรื่องอะไร เราจะฝังมันไว้ที่นี่อีก ไอ้เจ้าของชะแลงกับเสียม มันกลับมา จะได้เห็นรอยดินถูกกลบใหม่ๆเข้าไปไล อย่าเลย เอาไปไว้ที่ของฉันดีกว่า เออ จริงสิ แกหมายถึงหมายเลขหนึ่งนะหรือ ไม่ละ หมายเลขสองดีกว่า ที่อยู่ใต้กากบาทน่ะ หนึ่งมันง่ายเกินไป ตามใจแก เอาละ จวนมืดแล้ว เราไปกันเถอะ
เจ้าลูกครึ่งอินเดียนแดงลุกขึ้นยืน เดินป้วนเปี้ยนจากหน้าต่างบานนี้ไปหน้าต่างบานโน้น ค่อยๆชะโงกหน้าออกไปมองดูภายนอก
ใครนะ ที่เอาเครื่องมือนั่นมาทิ้งไว้ที่นี่
จู่ๆมันก็พูดขึ้นมา
แกคิดว่ามันยังคงอยู่ข้างบนหรือเปล่า
เลือดในกายของเด็กชายทั้งสองเย็นเฉียบ ไอ้โจหนังแดงเอื้อมมือไปกุมด้ามมีดของมัน ยืนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แล้วหันไปทางบันได เสียงฝีเท้าของมัน ดังเอียดเอียดขึ้นมาตามขั้นบันได เด็กชายทั้งสองตัวสั่นเทาขึ้นพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมาย โครม ไอ้โจหนังแดงหล่นลงไปกองอยู่ข้างล่าง ท่ามกลางเศษไม้บันไดผุพัง มันค่อยๆลุกขึ้นยืน เพื่อนของมันจึงพูดขึ้นว่า
จะมีประโยชน์อะไร ถ้ามีใครอยู่ข้างบนก็ปล่อยให้มันค้างอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ฉันว่า ใครก็ตามที่ทิ้งเครื่องมือขุดไว้ที่นี่ พอเห็นเราเขา ก็คงนึกว่าผีเพ่นแนบกันไปแล้ว ป่านนี้จะหยุดวิ่งกันหรือยังก็ไม่รู้
ไอ้โจหนังแดงพึมพำอะไรต่อไปอีกเป็นครู่ ต่อจากนั้นไม่นานนัก ชายทั้งสองก็หอบสมบัติมีค่า เดินดุ่มฝ่าแสงขมุกขมัวยามค่ำหายไปทางแม่น้ำทอมกับฮักลุกขึ้นยืน ขาสั่นอย่างอ่อนแรง แต่ก็โล่งใจ พวกเขาไม่มีความคิดที่จะสะกดรอยตามไอ้โจหนังแดงหรือเพื่อนของมันไปเลยแม้แต่น้อย ลงมาถึงข้างล่างได้โดยคอไม่หักตายพวกเขาก็พอใจมากแล้ว ขากลับบ้านไม่มีใครพูดอะไรกันมากนะ มัวนึกโทษตัวเองว่าโชคร้าย แล้วก็สับเพร่าทิ้งเครื่องมือขุดเอาไว้อย่างโจ่งแจ้ง ทำไมเช่นนั้นไอ้โจหนังแดงก็คงไม่สงสัย มันคงจะทิ้งสมบัติไว้ในบ้านร้างอย่างเก่า ทั้งเงินแล้วก็ทองด้วย เด็กชายทั้งสองตัดสินใจจะคอยจับตาดูเจ้าสเปนอินเดียแดง เวลาที่มันเข้าไปในเมือง เพื่อหาลู่ทางแก้แค้นอย่างที่มันลั่นปากเอาไว้ และจะได้ตามมันไปที่หมายเลขสอง ซึ่งจะเป็นที่ไหน ก็ยังไม่อาจรู้ได้